มีตังค์ใช้เยอะๆ เด้อจ้า ทุกผู้ทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเสา บ่มีปูเฟียงนี่แหละ
มีหยังให้เจ้าอย่างลูกบ่เมิด ดอกยองดอกงามันเห็นหมด
ไข่ต้มกับต้มหน่อข่า ต้มหัวข่าอ่อน ยาหอม หอมดีคัก ยาหอมยายคำตัวนี้ หมู่บ้านคนต่างชาติเนาะ ยายเสาสิไปอ่านออกหรือเว้ากันบ่รู้เรื่อง จ้า ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี AI สวัสดีเฟซบุ๊ก สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพ่อใหญ่มาก ยายเสาลืมบ่ โอ้ย แสบจมูกเลยพี่น้องบัดนี้ เอายาป้ายดังนี่ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า ของฝากไทยอุบล แซ่บคักพี่น้อง มากินติดใจเอามาพร้อม กับต้มหน่อไม้ นี่ อาหารผู้เฒ่า <laughs> ครับ แล้วก็ต้มไข่พี่น้อง เมนู
ลมอยู่บ้านเขาว่ามันปั่นข้าวเดือดแตก
ตาเกาเขามันก็ปลิวหนีเบิดตัวเนาะ เออ น้องมีตังมาเปิดบ้านนะ เพื่อนเอ้ย ยายสอก็ยากนำแต่กินนั่นแหละ ขอโทษขออภัยนะ บ่รู้เรื่องพี่น้อง โอ้ย งูแม่ โอ้ย หันใจยาวๆ AI เอ้ย ดันเพื่อนๆ มาให้แหน่ ดันเอา ต้มกินก็กินคนเดียว ไม่มีใครกินด้วยหรอก แล้วก็ทักทายกันหน่อยจ้า ยายสออ่านชื่อภาษาอังกฤษบ่ออก บ่ฮู้หลาย กินเป็นตัวตัวพี่น้อง เจ้าเฮ็ดตัดหญ้าหรือเฮ็ดแบบอีหยัง
เป่าเขาเลยวะ เป่าเปี้ยงออกจากเขา เป่าขี้โตออกจากเขานะ
โอ้ สะอึก มาหยัง นี่เป็นลมดีเนาะ ดมมันนี่มันมีแฮง ของฝากไทยอุบล แซ่บคักพี่น้อง มาก็กินติดใจแล้วมาพร้อม นะคะ มันก็โลนดีนะ อันว่ากินผงชูรสหลายมันโลน คือสิมาโลนแต่ยายเสา เจ้าเฮ็ดตัดหญ้าหรือเฮ็ดแบบอีหยัง
เป่าเขาเลยวะ เป่าเปี้ยงออกจากเขา เป่าขี้โตออกจากเขานะ
กินข้าวกับบองปลาแดก มัน ผักต้ม <laughs> สวัสดีค่ะ มีบักเขือเปราะ